สวัสดียามเช้าที่สดใสนะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ณขณะนี้ด้วย ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้านะครับ 7 โมงตรง เดี๋ยวเราจะไปเก็บลอบดักปูกันในป่าตรงโน้นครับ วางไว้ 11 รอบนะครับ เมื่อวานตอนเย็น วันนี้เราจะไปดูกันนะว่า ป่าที่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้วางไว้เกือบเดือนแล้ว มีปูไหมนะ วันก่อนเห็นชาวบ้านเขาเดินเข้าไป แต่ไม่รู้ว่าเข้าไปหาปูไหมนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าก่อน เนี่ยผ้าตากไว้ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลนะ ไปครับ เช้านี้ท้องฟ้าสวยมากครับท่านผู้ชม ไม่มีฝนนะ ก็สวยครับ เสร็จแล้วยัง อีก2คนนะครับ เดี๋ยวพานักเรียนไปเก็บลอบ <coughs> เช้านี้ถ้าหากว่าเสียงแหบ เสียงขาดอะไรยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เช้าๆไม่ค่อยมีเสียงครับ นี่ไปกัน3คนเดียว ผมเอากระสอบนี้ด้วย เผื่อเราอาจจะได้ปูตัวใหญ่ๆวันนี้ เพราะกลางคืนเราหวังได้นะท่านผู้ชมนะ ไปเดี๋ยวเดินไปก่อนดีกว่า เดินมาแล้ว เดี๋ยวเดินไปก่อนนะไป โน่นท่านผู้ชมครับท้องฟ้ายามเช้า สวยนะ เป็นชั้นเป็นชั้น มันเป็นก้อนเมฆที่เป็นแบบ มันให้ความรู้สึกสวย
นี่ไงนกไก่มันไปดูนู่น อีสานลับ
เปิดประตูฐานลับ น่าจะเป็นเมื่อวานซืนนะฮะที่มีชาวบ้านเขามาวางอยู่ เมื่อวันตอนเย็นเดินไปดูก็ยังมีลอบเข้าวางอยู่นะครับ แต่ไม่มีเหยื่อนะ ของเขาจะวางริมริมขอบขอบนะครับ ของผมวางในป่าเลย เมื่อคืนเนี่ย3ค่ำนะครับ เมื่อคืนเป็นน้ำ3ค่ำ น้ำน่าจะเต็มอยู่แล้วแหละ แต่เห็นของเขาวางขอบขอบครับ แมวใช่ไหม อ๋อ แมวแค่แมวเอง แมวครับแมว แมวตัวใหญ่ แต่เราไปทางนี้ครับ ตอนเช้าจะน้ำไม่มีนะตอนเช้าวันนี้ ไม่มีน้ำใช่ไหม น้ำแห้งใช่ไหมครับ น้ำแห้งใช่ไหม ตอนเช้าน้ำมันจะแห้ง มีแต่ขี้เทือกครับ ไหนของเขาเมื่อวาน นี่ฮะ นี่ ชาวบ้านที่ตั้งไว้ นั่นแหละครับคือเรามาลุ้นว่า จะมีตัวไหม ไปครับ นี่น้ำขึ้นถึงนี้ท่านผู้ชมนี่เป็นขอบนะ ขึ้นสูงนะเมื่อคืนน้ำ นั่นนะขอบตรงนั้นขึ้น นี่ของเขา ไม่มีนะครับเพราะ มันเหยื่อมันหมดอยู่นานหลายวันแล้ว เขาก็ไม่ได้มาเก็บ นู่นครับ อีกอันหนึ่ง มีไหม อีกอันก็ไม่มีนี่ของเขาเหมือนกันนะแต่เขาวางไว้ขอบๆแบบนี้นะ นี่ครับเป็นหยองครับ แต่นี่ของเราเลย ไปครับ เช้านี้ น่าจะเห็นชัดนะครับ น่าจะไม่มืด
ลูกเรือตีนเก่าเมื่อวาน เรือตีนเก่า จะไม่ได้มาหาไอ้เกียรติ
มาดูครับรอบแรกของวันนี้ มีไหมเอ่ย รอบนี้ไม่มีครับ ไม่มีอ๋อมี หนึ่งตัว นอนคลุกเทือกอยู่ เห็นไหมครับ นู่น หนึ่งตัวครับคลุกเทือก นั่นนะ แต่ตัวไม่ใหญ่
นอนอยู่กับเทือก
ปกติ นี่ครับ หนึ่งตัว ของวันนี้ตัวดำ เอาออกเลย อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะในป่าเดี๋ยวไปดูรอบต่อไปกันครับ ตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม อุ้ยตัวใหญ่แต่ไม่รู้ใหญ่มากไหม หนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยนึกว่าตัวใหญ่มาก แต่ก็ตัวใหญ่อยู่ เห็นไหมฮะ โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <coughs> ตัวใหญ่ครับโอ้แต่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ นึกว่าตัวใหญ่ นึกว่าตัวใหญ่มากนี่ท่านผู้ชม เห็นกล้ามมาแต่ไกลไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อกี้
กำลังกินใหญ่
ใช่เห็นกล้ามมานึกว่ามันตัวใหญ่ โอ้โห มาครับมาแล้วรอบนี้ เอาใส่กระสอบเลยครับ
ดึงก็ออกมา
ใส่กระสอบครับท่านผู้ชม มันแข็งแรงนะปูเนี่ย ไหลลงไปแล้วเดี๋ยวก็ฉีกเลย ไปข้างล่างเลย ไปต่อฝั่งโน้นกันเดินลงนี่ ทางนี้เด็ดนี่ฝั่ง เป็นตัวฝั่งโน้น รอบต่อไปครับไปรอบที่3ไปดูกันมีไหม <laughs> ลึกเสียกลึก มีไหมพี่ ขวามือพี่ขวามือ ขวามือพี่ขวามือมีไหม มีไหม เหรอ ไม่มีเหรอ
มีปลา
มีไหม
ปลาติด
มีปลาเหรอครับเอ้า
ปลา อ๋อใช่ อ๋อปลานี่
ของเจียเด็ดไม้หวานเกินอยู่ตรงนี้
เอ้ยมีตัวมีหนึ่งตัว
ไหนไหน มาดูมาดู
แอบอยู่นี่
ของเจียเด็ดเวอร์ไปหน่อย
ปลาตีน
ปลาอะไรนะ
ปลาตีน
อ๋อหนึ่งตัวท่านผู้ชม
ได้ปลา
มีปลาลาชะอยู่ ปลาตีน
เราโคตรเนียน
หยบโคตรเนียนใช่ไหม
ก็จะจับยนทิ้ง
ฉันโหนะ โอ้มันกัดมันทำปลาตีนเหมือนนั่นเลย
ปลาตีนหรือปลาลาชะหน้าตาเหมือนใคร
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนใครโอเคจบ เอาเก็บใส่เลย
เอ้ขอลองได้อยู่
เขาทำไมกัน
ไปตรงเลยครับ
ก็ขอ
ไปครับเดี๋ยวไปดูรอบต่อไป เดี๋ยวสลับกันพี่ มีไหม น่าจะมีเหยื่อหมดไหม
เหยื่อไม่หมดเอ้ยนี่ เหยื่อกัดเหยื่ออยู่
นะ
ตัวเล็กเหมือนกัน
ตัวเล็กเหรอ โอเคไม่เป็นไร เอามาเลยเอามาเลย เออจะออกแล้วนะ นิดเดียวออกเอ้ย
นี่ของใครอ่ะของกูไว้ไหน
หนึ่งตัว
ของกูเบ้
ตรงนี้เขาได้ตัวใหญ่ แต่เอาใส่หน่อยใส่ ไปเดินตรงเลยใช่ไหม ตอนนี้กี่รอบแล้ว สี่แล้ว สี่รอบกี่ตัว สี่รอบสี่ตัวครับ ตัวใหญ่ๆไม่เจอนะท่านผู้ชมนะโอ้นู่นอีกหนึ่งนู่นมีอีกนี่ วางไม่ค้าไม่ห่างกันเยอะนะ ตัวนี้อีกสองตัว สองตัวไหม มา ตัวนี้อีกสองนะท่านผู้ชม อีกสองตัว
ของใครอ่ะ
ตัวนี้ตัวเท่าเมื่อกี้ที่เราว่าตัวใหญ่ เอา ใส่ให้ธีรเดชหน่อยแล้วก็พีรพลถือต่อ ตรงมาเลยครับ ตรงนี้นานๆครั้งจะไปฝั่งนี้นะนานๆที
มากูละ ไม่จับมันมาทำไม
กูดำหมดนะ
ฮ่าลิงลิง ลิง
น้องคือเล็กๆ
รีบไปรีบไปรีบไป ไป
ไปวิ่งไป
เดี๋ยวกูไป ฝั่งนี้ก่อน
เอาไปทับนะ
ไปดูรอบก่อน แต่ที่นี่ลิงมันไม่ค่อยเล่นรอบนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มีดำๆไม่รู้ปลาหรือปู อันนี้ไม่มีครับเป็นปลา น่าจะไม่มีปูเข้านะครับอันนี้ อ๋อนี่ท่านผู้ชม ข้างๆนี้มันก็มีรอยโดนกัดอยู่นะ ไม่มีครับอันนี้เป็นปลาแหยง ปลาแหยง ลูกปลาแหยง เหยื่อนี่ก็ทิ้งไปเลยครับ ไปเจอกันฝั่งนู้นครับ ดูต่อครับ นี่ก็ เงียบๆจังเลย ไปดูหน่อย มีไหม
ไม่
ไม่มีนะ โอ้ ไม่มีใช่ไหมครับ
อันนี้ครับ
แกะเชือกแล้วก็ใส่นู่นเลยครับ
อ๋ออยู่ไหนวะ
ของผมอยู่ฝั่งนู้น ไม่มีสองรอบเลยนะ อะไรนี่ตรงกลางอะไรสู้กับปุกนะขี้เทือกขี้เทือกนะเขย่าก่อนก็ได้ ไม่มีเนาะใส่เลย ใส่กระสอบเลย ต่อครับ ตอนนี้เราไม่ได้แล้วนะสองรอบแล้วก็ หมายสองรอบที่ไม่ได้นั่นก็คือแบบ หวังว่าจะมีตัวใหญ่ด้วยท่านผู้ชม แต่ไม่ได้ครับ อันนี้คือเราไม่เป็นไรนะ เรา ก็ยังโอเคอยู่มีอยู่6ตัวตอนนี้ ให้นักเรียนได้กินได้ต้มกันนะครับ ที่จริงไม่ลงหรอกครับไม่อยากจะลง แต่นักเรียนขอครูครับอยากลงทะเล จัดให้ครับ โอ้หนึ่งตัวหนึ่งตัว อันนี้ก็มีหนึ่งตัวท่านผู้ชม โอ้ยตัวนี้ตัวใช้ได้พี่ ไส้สวยนะตัวเมียไหมเนี่ย ตัวแดงนะตัวนี้เป็นปูป่าของแท้เลยฮะ ตัวเมียไหมนะ ใช่ครับตัวเมียตัวนี้ ตัวเมียครับนี่ปูป่าของแท้เลย นี่ฮะ โอเคครับ รอบต่อไป นู่นครับช่วย เอารอบเดี๋ยวผมก็จะ ไปเก็บของผมก่อน ไม่ดราม่าไม่ได้ใช้งานนักเรียนนะครับ แค่เราวางแผนกันอะไรแบบนั้น คนไหนถือตอนไหนคนไหนถือช่วงไหนครับ เดี๋ยวผมก็จะถือต่อหลังจากนี้แต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า ต้องเก็บกล้อง เนาะน่าจะเข้าใจกัน หมายของผมตรงนี้ก็น่าจะไม่มี รอบตรงนี้ก็รอบประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ เนี่ยที่ตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ยขอเดินก่อน นี่ท่านผู้ชม รอบตรงนี้ก็รอบประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ เคยได้มาหลายๆครั้ง แล้วก็ปูแบบปูไข่อะไรด้วย ตอนนี้มีไหม แต่มีรอยกินเหยื่ออยู่นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้มันจะออกเร็วแต่ว่า เนี่ยว่าแล้ว มีการกิน กินแล้วไม่จ่าย กินแล้วหนีครับ ว่าแล้ว อันนี้ไม่มีอันนี้กินแล้วหนี แต่กินนิดเดียวเองนะท่านผู้ชม น่าจะไม่ใช่ปูเป็นปลามาตอดเอา อันนี้กินแล้วหนี เหยื่อก็ทิ้งเลยครับเพราะว่าไม่ใช้แล้วไม่ได้ น่าจะไม่วางแล้ว พรุ่งนี้ น่าจะวางอีกหลายๆวัน อันนี้ไม่มีอันนี้กินแล้วหนี ฝั่งนู้นเลยเดินตรงเลยไม่ต้องมาที่ครูครับเดินไปฝั่งนู้นเลย ส่งต่อเลย
เดี๋ยวแล้ว ฟัน
นี่หอยกันขวานครับรู้จักกันไหมเอ่ย หอยกันขวานถ้าหากว่าดูคลิปแรกของผมที่ผมทำ YouTube เลยเนี่ยหอยกันขวานเนี่ยครับ ไปเลยไปเลย หอยกันขวานเป็นคลิปแรกที่ผมทำ YouTube ตัดลงใน YouTube นะครับก็กลับไปย้อนดูกันได้เลยคลิปแรกคลิปที่หนึ่งเลยครับเป็นหอยกันขวาน ยำหอยกันขวานครับคลิปนั้นยังพูดใต้ นะครับแต่ถ้าอยากจะให้พูดใต้ก็บอกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเทรนภาษาใต้ เยอะมาก พูดได้ครับผมคนใต้จังหวัดกระบี่โอ้ยลืน
แรงตุ้ง
ทำมาแหละกรุงเทพหรอกแต่คนใต้นี่ พี่คนที่ไหน มีไหม ไม่มีเหรอ เฮ้ย รอบนี้รอบประวัติศาสตร์นะครับ ดูดีๆ ไม่มีจริงเหรอครับ โอ้ย เหยื่อมีไหม เหยื่อก็ไม่มี เอาแกะเชือก
ออกทางไหนวะ
ที่จริงรอบนี้รอบประวัติศาสตร์เลยตรงนี้ ไม้ประวัติศาสตร์ครับท่านผู้ชม ไม่ร้องนะ ร้องไหม ร้องนิดนึงตา มาดูดิมาดูใกล้ๆมาดู
ออกทางไหนวะ
เดี๋ยวกูดูให้ว่ามันออกทางไหน มันน่าจะออกทางที่มันเข้าแหละ หรือไม่ก็อาจจะเป็นปลาที่มาตอดเหยื่อ ไม่มีไม่เป็นไรนะ เอาแกะเชือกเลย แกะเชือกนี่แกะเชือกติดวันนั้นแหละครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป
เด็ดนี่แกะยังไงเด็ด
ดูรอบสุดท้ายกันตรงนู้นใกล้ๆนะครับ
เด็ด
อีกหนึ่งรอบ
นี่จะแกะยังไง
ไปครับ ถ้าหากว่ายาวเกินไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยเนาะ ความทุลักทุเล นี่สองคนนี้ ไม่เคยลงทะเลนะไม่ได้อยู่ติดทะเลบ้านอยู่ติดทะเลไหม ไม่ แต่คนเสื้อแดงนี่อยู่ติดทะเล นะครับ
เดี๋ยวเอาพี่เอา
เอาเหรอ
ไม่ไหวแล้ว อีกนิดนึง จะเสร็จแล้ว กูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน หิวข้าว พี่เมื่อวานไปไหน เมื่อวานไปไหน
ไปซื้อของ
กับใคร กับมาอ่ะ
กลับมา
อ๋อ แล้วทำไมไม่เห็น ครูหาอยู่พักหนึ่งชวนมาลงทะเล นั่นน่ะเด็ดดู มีไหมเด็ด อ๋อมี โอ้มี ของเด็ดมีของเด็ดมี
แต่มันกำลังหาทางออกอยู่กำลังหาไม่เจอ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่ครับ
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
แต่มันนี่ว่าอ้วน
ตัวเมียไหม
นี่อะไร
เมียไหม
เนี่ยมันดูอ้วน
ถ้าอ้วนๆก็
เอ้านี่มันจะออกทางนี้เลยวันนี้
ปูกระเทย
โอ้นี่
ครับ มา ปูกระเทยหนึ่งตัวท่านผู้ชม
ยังไงอย่าง
นั่นน่ะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันกระเทยแบบไหน ไว้ตายนี่ไอ้ตรงนี้ตับดิ้งของมันนี่ เห็นอะไรยังนี่
เดินไปแล้วกันนะ
มันจะแบบใหญ่กว่าตัวผู้นิดนึงนี่ตรงนี้ ตัวนี้ปูป่าครับ นี่จะออกรูนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ครับตีนออกอีกแล้ว
ไปเก็บ
แล้วปูเปรี้ยวแล้วปูเปรี้ยวเนี่ย
ปูเปรี้ยวไม่เป็นไรครับเราพาปล่อยลงไปครับ เราขออนุญาตเดินออกกันก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เรานับว่าเราได้ปูกี่ตัวนะครับวันนี้11รอบจะได้ปูกี่ตัวไปเจอกันด้านนอกครับ Let's go ถึงแล้วครับ เหนื่อย ไป ล้างหน้าแข้งล้างหน้าขา แล้วก็ไปครับเดี๋ยวเอาไปต้มเลย
ตีตีตี
ไปครับไปกลับกัน ถึงแล้วครับมานับดูว่าได้กี่ตัว
โน่
นี่
หนึ่ง
หนึ่งตัว
ว่าวหนึ่ง
แล้วก็
ไม่มี
มีแล้วนะ
ว่าวสอง
เฮ้ยรักเรา
แล้วก็
ตัวนี้
มีหนึ่งตัวเอ้ยไม่ใช่ว่าว นี่ ลองมันหนีบลองมันหนีบ
อันนี้หนึ่งตัว
ตัวใหญ่
สองตัว
เอ้าหนีบเชือก
ดึงเลย
มันควรตี
อันนี้เชือกอ่ะ
นี่ตัวเมียใช่ไหม
สองตั้งตรงนี้เลย
อยากวางก้ามตัวเมียนะตัวเมียมันกำลังตัวใหญ่
สอง ไหนตัวนี้
ใหญ่อยู่น่ากินมากเลย
ตัวนี้ไม่ค่อยนี่น่าจะใหญ่สุดของวันนี้นะ
ตัวนี้น่าจะเด็ดสุดแล้วเพราะว่าเจอคนแรกเลย
ดึงให้แรงครับดึงให้แรงเลย
เจอเขาคนแรกเลยนะตัวนี้
อันนี้
เขาเป็นคนใหญ่
สาม
เข้าไป
นี่สี่
สี่ ห้า
หก
หก
เจ็ด 6 7
สองตัวนะหกเจ็ด
เด็ดเด็ดเด็ดสบายเด็ดสบาย ร่างวางก้ามใส่เยอะเลย
เจ็ด
แมว
นี่หนึ่งตัว
แมวแมว
แปดตัวครับ
แมว
มีลูกด้วยตัวนี้
เก้าตัว
แปดตัว
นั่น
ห้าเก้า
ไม่ใช่
นั่นลูกมันเหรอ
ไหน
เนี่ย
กูพี่ยอยบ่าว
ทั้งหมดก็8ตัวครับ
ตอนมากับลูกแรกที่ผมไปเลย
มันออกแล้วหนึ่งตัว
ขอวางข้างไว้กันรีบไปซะ
โอ้ยปูตัวเดียวจะเอากี่คน
เดี๋ยวลองอีก
วันนี้8ตัวครับท่านผู้ชม โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
กูดูตรงนู้นก่อน
ไม่วางเว้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แค่จับไอ้ไม่น่าไปยิง
ไม่ยอมวาง เกิดศึกสงครามใหญ่นะ